สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับ ลานสนามตรงข้ามแม็คโครระยองครับผม หลังจากที่ขับรถมาเกือบสามชั่วโมงครับ ตอนแรกว่านึกว่ามันบ่มีร้านกับข้าว ตรงข้ามเป็นศูนย์อาหารพอดีพี่น้อง อยู่ในปั๊มบางจากบ่ฮึ มันบางจากบ่แม่นอยู่ครับ อุตส่าห์วนรถออกไปว่าสิไปหากินข้าว มื้อนี้ก็บรรยากาศน่าสิโอเคอยู่ครับ ก็ประมาณจักสองโมงสามโมงเดี๋ยวพาน้องตั้ง สนามก็ตั้งง่ายครับ ดินบดอัดอย่างดีครับ แต่บ่รู้เหลือแต่ทิศทางซั้นล่ะ ว่าสิให้ตั้งไปทางใด ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกก็มาแล้วครับ ในทีมคอนวอยเอามาฮอดก่อนหมู่ครับ ที่เหลือ โทรถามลูกน้องยังว่าเหลืออีกห้าสิบโล ลางคันก็สามสิบโล ครับ เพราะว่าบางคนได้จอดเติมน้ำมันเติมหยังของผม มื้อนี้บ่ได้เติมครับ แล่นสาวเดียวเลย ยาวเลย อืม สิอยู่หม้องใดน้อ ลุกมาหยังแต่เช้าแท้ ลุกมาหยังแต่เช้าแท้ กินสิได้นอนเด้ ครับ ตรงข้ามเป็นศูนย์อาหารวะ ครับ ตรงข้ามเลย แต่บ่ บ่น่า บ่น่าสิทันได้เปิดดอก คาบไหนได้กินคาบเที่ยงพู้นล่ะ แต่บักหลายร้านเลยบักสิบยี่สิบร้านพู้นล่ะ ครับ เอามากับผู้ใดมาเร็วแท้
จากแล้วมาไปบ่
เอ้า
<laughs> ขอรถมา ขอยางรถมา
เอาให้เด็กน้อยกินก่อนมึงไปแย่งมันกินนี่หยัง เขากินเขาสิได้นอน
บ่มีแย้งเขานั่งเบิ่งเขานั่งก่อน
เนี่ย
ให้เขาก่อน ขึ้นมาไปก่อนนะ
เวทีอยู่ใดวะ ฮะ โอ้ย สอดแจ้งจักมื้อแหน่พ่อเอ้ย ให้ได้นอนแหน่ โอ้ แสดงว่าเพิ่นจัดล็อกร้านขายของ โอ้ เข้าท่าครับ พ่อค้าแม่ค้าคือสิมาหลายแท้มื้อแลง บรรยากาศแบบนี้เป็นตาส่งงานได้อยู่ดอกครับ เบิ่งละ สถานการณ์อาญะ เพราะว่าการเตรียมการเตรียมงานเพิ่น ทั้งหม้องจอดรถจอดลาหยังมันดีเบิด มันสะดวกเบิดครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องท่าแยกผู้หญิงผู้ชายอย่างดีเลย ครับ หม้องหลังรถบัสน่ะ บักอย่างหลายห้องเลย มันสะดวกในการจัดงานไหมครับ โอ้ มืออาชีพ สุดยอดเลย ผู้ใดน้อผู้จัดมื้อนี้เนาะ สถานที่น่าจัดงานมากมากเลย ตอนแรกว่าข้าง บขส. ว่าจังแล้วเจออันนี้จังกว่าอีกครับ คือสิแบ่งโซนมอไซค์กับรถใหญ่ละ เบิ่งเหลียวเบิ่งแล้ว อ๋อ หม้องจอด ข้างหน้าก็กว้างพี่น้อง หม้องติดถนนน่ะก็ ก็จอดได้หลาย สะดวกทุกอย่างเลยมื้อนี้ หิวข้าวย่างไป ตรงข้ามพู้นก็ได้ครับ บ่ไกล โอ้ ซุหม้องได้จั่งซี้แหมเนาะ คือสิคัก อืม รถป๋ายุทธบ่ทันมาตั่วนี่ ขาดป๋ายุทธครับ เพราะว่าต้องรอป๋ายุทธประสานเรื่องสถานที่ตั้งก่อนครับ ร้านค้าอยู่ทางพู้น เวทีมันสิไปทางใดได้ หันไปทางพี้ก็บ่มีบ้านคนเลยครับ โอ้ เป็นตาเล่นสบายใจอยู่มื้อนี้ครับ ป๊าด มาที่ผู้ใดมางามกะด้อกะเดี้ยแท้ ก็สิกินข้าวจักหน่อยหนึ่งแล้วก็พักจัก ให้ลูกน้องพักจักชั่วโมงหนึ่งก็สิลุยเลยครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ หากินก๋วยเตี๋ยวก่อนบัดนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ